เอาแล้วครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ก็อยู่กับ Planet of Lana ใน part ที่ 6 กันแล้วนะทุกคน จังหวะนี้เราแบบว่าวิ่งข้ามน้ำข้ามทะเลมาอย่างยาวไกลนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่แบบ แห้งแล้งจัดอะซาฮาราคุณผู้ชม ซาฮาราอยู่เย็นเฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ยแต่ข้างหน้ามีว่ะ มีผุมว่ะ มีผุมจังหวะนี้ยังไง
Ilo!
จังหวะนี้อีโลไปหนึ่งทีครับ มีใครอยู่เปล่า อันนี้ ไม่มีสงสัยเราแบบตื่นตูม เราตื่นตุ่มไปเองว่ะ อีโลอุ้ยผมได้ยินเสียง อาจจะไม่ใช่อีโล แต่เป็น ลูกโม่โอ้ my god เลย ข้างใน มีไล่โน้ต มีไล่โน้ตเฮ้ยลงมาเปล่าน้องอย่านะอย่านะน้องนะ อย่านะน้องนะ เราต้องหาอะไรที่แบบว่า เราต้องหาทางไปนะคุณผู้ชม แต่ต้องขึ้นทางนู้นเหรอ จังหวะนี้แหละปีน ฮึบ แล้วผมขออนุญาตครับ สั่งน้องขึ้นไปข้างบน น้องกระโดดไปสวย นั่งอยู่ตรงนั้นก่อนนะ อ๋อ ยังไม่หันหรอกไม่หันหรอก เฮ้ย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  ฮึบ จังหวะนี้เอากระโดดกระโดดกระโดดฮึบอ้าวขึ้นเออสวย ตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมารอ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอชัวร์ขอชัวร์ชัวร์ ชัวร์เลยจังหวะนี้ชัวร์ มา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 เดินมาเดินมา เดินมาน้องเดินมาเฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่ามองสูงเปล่า จะมองมุมสูงได้นะมุมสูง จังหวะนี้ก็โดดข้ามหัวเลยนะเท่เท่เราเน้นเท่ไปก่อน วันนี้ไปครับ ฮึบ ฮึบ ฮึบไวมาก ตัวนี้วิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่งสวยครับตัวนี้โอ้โห ด่านแรกก็ปลอดภัยหายห่วงสบายบรึง มันเริ่มแบบเข้าสู่อารยธรรมอันโบราณมา ไม่สิต้องบอกว่าทันสมัย น้องเฮ้ยอะไรมึงอะไรมึง ได้ยินผมได้ยิน ให้น้องขึ้นไปก่อนนู่นนู่นนู่น
Pamaki mui.
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปสวย มันมีตัวอะไรวึงๆอยู่ข้างล่างแน่นอนเลยคุณผู้ชมผมว่า ผมได้ยิน ชัวร์ เฮ้ยจริงแล้วมันอยู่ข้างบนวะ โอ้ยน้องก็น้องกดลิฟต์กดลิฟต์เฮ้ยน้องไม่เอาลิฟต์ลงเหรอ
Kialo.
เอ้า ผมมีเสือกด้วยเหรอ ผมมันอยู่ข้างบนจริงว่ะ
Kialo.
เอ้าตะกี้มันมีเชือกห้อยอยู่อย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้ววะ เฮ้ยผมไม่เห็นว่ะ ผมไม่เห็นจริง
Kialo.
อ่ะ เดี๋ยวน้องลากเราขึ้นไปนะคุณผู้ชม รอคุณผู้ชมรอก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนครับจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้ยังไง วิ่งไปปุ๊บปึ๊บพับปึ๊บพับปึ๊บพับ ฮึบ ฮึบจังหวะนี้ ฮึบพับนี่ โอ้โหดีนะที่ซ้อมมายังไงสิ แล้วจังหวะนี้ต้องกดลงอีกคุณผู้ชม ใช่ป่าวะ เอ๋ ผมอยากรู้ว่าถ้ากดลงมันจะลงไปถึงไหน จริง แป๊บหนึงนะ ไอหมอนี่มันกำลังมาผมไปไม่ทันวะ เฮ้ย หย่อน อันนี้ เฮ้ย ที่เผลอ ก็จังหวะนี้ เฮ้ย อุ้ย อุ้ยแล้วลงไปลึกมากโอ้โห ผมว่าเราน่าจะจังหวะ ที่เรากดปุ๊บเราก็โดดตามไปเลยคุณผู้ชม ว่านะจังหวะนั้นได้วะ
Kielo.
เดี๋ยวรอก่อนเอ้ากดผิด เดี๋ยวน้อง เห็นปะเนี่ย โอ้ my god รอดจุ๋ย เอ้าน้องตาบอดวะนี่ น้องไม่เห็นเรา Mission Impossible จัดว่ะ Mission Impossible จัดจริง กดคลิกซ้ายครับคลิกซ้าย นี่เรา Mission Impossible ต่อ โอ้ my god เท่จัด เท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เราต้องให้น้องตามมาเนาะ มาตอนนี้ของจริงคุณผู้ชมของจริงไป โอ้ยไม่ทันหรอ มันลงไปไม่ทันนั่นน่ะฮู้ฮะฮู้ฮู้ เกือบว่ะ มา นี่ของจริงนี่ของจริง นี่ของจริง ปึ๊บ ตัวนี้ยังไง ตัวนี้ยังไง น้องกด เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห
Olai.
เดี๋ยว โอ้นี่ก็เท่เกิน โอ้ my god ตะกี้คือแบบไม่ได้อยู่ในเพจแล้วคุณผู้ชม คือแบบว่าเรามั่วมาอะไรแบบมั่วมาแล้วแบบรอดแล้วเท่ โอเคไปต่อครับจังหวะนี้ ถือว่าแบบ ลัคกี้บวก100คุณผู้ชม อุ้ยหลังหน้ามีถ้ำว่ะคุณผู้ชม มีถ้ำ เฮ้ย ใครเคาะประตูครับ มีคนอยู่หรือเปล่า โอไฮโอโกไซมัสโอ้ my god โอ้ my god เราควบคุมตรงนี้ได้เอ๊ะไอ้พวกนี้มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชม จริงแล้วพวกนี้อาจจะเป็นยามรปภเฮ้ยข้างบนนั้นมีอะไรหรือเปล่าทางซ้ายแหละ โอ้ย มีรู แล้วจังหวะนี้ยังไง ปิดปุ๊บแล้วเราไปทางขวาแล้วก็ควบคุมโอเคให้น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่เด้อ อีมาโอเค จังหวะนี้แหละเราไปครับจังหวะนี้เราไป เดี๋ยวรอจังหวะหนึ่งครับรอจังหวะหนึ่ง เฮ้ย เห็นตีนหรือเปล่า เดี๋ยวเห็นเล็บขบขึ้นมาทำไง จังหวะนี้น้องเตรียมปิดน้องเตรียมปิด น้องปิด สวยจังหวะนี้น้องเปิด เรากระโดดเอ้ยน้องเดี๋ยว ตะกี้แบบหัวโขกคุณผู้ชมเอาใหม่ นี่หัวโขกดังโป๊กเลยหัวโนแล้วมั้งนี่ จังหวะนี้ ที่เผลอโจะ ไปครับ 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 วายมาไม่ถึงวาย โดนสั่งให้เดินแค่นี้โอ้โหตายแล้วน้อง ทำไมดีนี่เจอพี่แล้วนะน้องนะ ตุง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  อุ้ย เอา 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 นี่ดูดเลย นั่นนี่ดูดเลย เหวอเลยทีนี้ อ๋อผมรู้แล้ว เราจะใช้อันนี้ นี่ ดูด น้องบินน้องบินเดี๋ยวผมดูด น้องแล้วผมจี่ไปข้างล่างแล้วให้น้องปิดประตู นี่ลงไปข้างล่างเลย เอาน้องปิดประตู สวยนั่นเลยอยู่ในนั้นไป ว้ายตายแล้ว ว้ายตายแล้วตรงนี้เราปีนได้ปะปีนตรงนี้ ปีนตรงนี้ อาจจะต้องแบบ เผื่อ กระโดดเผื่อกระโดด นี่ อ่ะเดี๋ยวผมลองก่อนนะเดี๋ยวผมลองก่อน เดี๋ยวมาเช็คสิ ตรงนั้น เดี๋ยวมาเช็คสิ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเอาน้องมาด้วย ตามมา มีอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่านะ มีอะไรหรือเปล่านะโอ้ my god ผมเจออันสุดท้ายเลยคุณผู้ชม แต่เราพลาดไปถึง4อันไม่เหลือเชื่ออะไรวะเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ไหววะเนี่ย อันที่10ครับโอ้ my god ที่เหลือหายไปไหน ผมได้ยินเสียงอะไรตีๆทางนี้คุณผู้ชม นี่ เอ้า แล้วมีเสียงอะไรอยู่ฝั่งนู้นไม่รู้ เราต้องข้ามสิ่งนี้ไปต้องมีการวิ่งเล็กน้อย อึ๊บ หุย หุยแล้วมีลมว่ะ ลมมันกันโชกว่ะคุณผู้ชม หุยลมมันกันโชกจัด แล้วไอ้ตู้นี้มีไฟไอ้ตู้ข้างล่างมีไฟคุณผู้ชม ตู้ล่างมีไฟ เอ้า เราจะไปไงอะทีนี้ ผมว่าใบพัดนี้ว่ะ ผมว่าใบพัดจริงว่ะ เอ้ามันก็ไม่พัดเราดิ โอ้โหฝุ่นเข้าตาหมดฮัลโหล ไปครับ เจ้านี้ไว อ้าว โอ้โหน้องโดนใบพัดตีตูด sorry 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 ไอ้หมอนี่มันตีตูดน้องเราได้ไงกัน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ไปครับ โอ้จังหวะนี้มีจังหวะนี้มี จังหวะนี้มี เอ๊ หรือว่าเราต้องเอาน้องมาด้วยวะผมเริ่มสงสัยแล้ว แต่น้องโดนตีตูดนะ ผมขอเดินไปให้สุดก่อนแล้วเดี๋ยวไปเช็คเดี๋ยวไปเช็ค โอ้ยมีแท่นควบคุมอยู่ตรงนี้ว่ะคุณผู้ชม เราต้องเอาน้องมากัดสายข้างบนเนาะ ต้องลองไปดูนะผมว่าแท่นควบคุมตรงนั้นมันทำอะไรได้ แท่นควบคุมตรงนั้นมันทำอะไรได้นะ อาจจะดับไฟหรือเปล่าแล้วน้องจะได้มาได้ไง ไป ฮึบ จังหวะนี้ไวครับ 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 จังหวะนี้ ยังไงสิ จังหวะนี้ยังไง ไอ้ลมนี้ก็ไม่หยุดหมุนนะแต่ไฟตัดแล้วครับคุณผู้ชมแสดงว่าผมว่าหม้อไม่ใช่หม้อประตูตรงนั้นอาจจะอันนี้ได้เนาะ ประตูตรงนั้นอาจจะเปิดโอ้ยลมพัดลมพัดลมพัด ย่อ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  นี่ประตูตรงนี้น่าจะเปิดผมว่านะ นี่ไง มา มาเลยมาเลย ดึง ไอหมอนี่ แล้วมันอาจตีตูดแล้วเรา ตีตูด อุ้ยข้างบนนั้นว่ะ ข้างบนนั้นมีประเด็นว่ะ ข้างบนนี้เข้าได้หรือเปล่า อ๋อนี่ไง ตรงนี้มีซ่องตรงนี้มีซ่อง โจเรียบร้อยครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ตรงนี้มีรูตรงนี้มีรู มีรูอะไรเอ่ย โอ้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  เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ลงไปข้างล่างครับคุณผู้ชม นี่อุ้ยแล้วมีหนามว่ะ เอามากันเราเนี่ย โอเคอันนี้กันได้เอ้ยหย่อนหย่อนเอ้ยเบรกเบรกเบรก ไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่ แล้วทีนี้เราเอาน้องขึ้นบนหัวไปได้ไหมแล้วก็บินข้ามภูเขาไปเลยง่ายดีเนาะ ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะพอเข้าใจแล้วคุณผู้ชม รูที่เราพังลงมานะผมว่าเราจะให้น้องมุยมุยของเราอะเกาะหัวน้องหม้อข้าวไปนะคุณผู้ชม แล้วทีนี้เราจะบังคับน้องหม้อข้าวพาน้องมุยมุยไปฝั่งนู้นเพื่อไป กัดสายไฟที่มันขาดอยู่ผมว่าใช่เทคนิคนี้แหละแน่นอน 200% คุณผู้ชมดู จังหวะนี้ take off ครับผม ถ้าสกัดยานทุยอะไรวะเนี่ยจังหวะนี้เตรียมตัวครับน้อง น้องไปครับจังหวะนี้ยังไงขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนครับขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเฮ้ยหัวโขกนะหัวโขกนะโอ้ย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 ทุลักทุเลนิดนึงครับทุลักทุเลนิดนึง ตรงนี้ยังไงตรงนี้ยังไง ข้างบนยังไง ข้างบนลมแรงหรือเปล่าลมแรงหรือเปล่าอุ้ยแล้วผ่าน ตรงนี้ไง เชือกเชือกเชือกอุ้ยเดี๋ยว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  ไฟช็อตเด้อกัดมานี่โดนดูดนะบอกเลย นี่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 อันนี้นี่นี่ นี่นี่นี่ ปิดไฟก่อนหนูปิดไฟก่อน กัดกัดกัดด้วย กัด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  เก่งมาก สุดยอด มาครับ ได้เวลาไปต่อ let's go โอ้ อีโล ไอหมอนี่ แล้วมีเสียงเพลงว่ะคุณผู้ชม คิดว่าไง ไปต่อดิครับโอ้โหวันนี้คิดว่าตัดจบละสิน้องยังเฮ้ยอะไรมาถึงหรือเปล่ามาถึงหรือเปล่า ไม่ถึงหรอกติดคือ เจ้านี้ติดคือเราไปได้ไหมเราไปได้ไหมเนี่ย มุดได้เฮ้ยเรามุดได้ว่ะ เรามุดได้เรามุดได้ อาจจะต้องมีการล่อเหมือนแบบ part แรกๆนะคุณผู้ชม ต้องมีการล่อเกิดขึ้นครับผม นี่ ตรงนั้นก่อนนะ ตรงนั้น เฮ้ยลงรู เจ้านี้เราเดินไปไม่ได้นะคุณผู้ชมเดินไปคือแตก ตอนนี้ต้องเดินตามเฮ้ย เหม็น น้องมานี่ น้องพอรู้นี้ปุ๊บ มันเห็นปุ๊บ ตรงนี้ไงมุด จีไม่ทันอันนี้อย่างนี้ นี่แอบพุ่มนี้ก่อนแอบพุ่มนี้ก่อน อันนี้มาอีก อีกทีนึงวันมอเฮ้ยไก่ไปไก่ไปใกล้ไปน้องไก่ไปอะไรล่ะใกล้ไปฮัลโหล เฮ้ยจังหวะนี้ไง นี่เข้าพุ่มจังหวะนี้ไงจังหวะนี้ไง นี้ไง จังหวะนี้ยังไงเอาน้องมายังไงก่อนจังหวะนี้ฮัลโหล ได้เวลาเซตหย่อจังหวะนี้น้องรอ ตรงนั้น น้องรอตรงนั้นน้องเจอ ปุ๊บเราเดินออก จังหวะนี้ยังไง เรายืนรอ จังหวะนี้เดี๋ยวให้น้องตาม น้องตามปุ๊บ มาดิ นี่ มาดิ เดี๋ยวนี้ยังไงเดี๋ยวสั่งน้องหยุด หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด สวย สวยน้องตาม น้องตามมา น้องตามมา สุดหล่อ หล่ออย่าลืมที่ตามพี่มาเอาน้อง น้อง น้องนั่งเพลินฮัลโหลเฮ้ยนั่งเพลินดิ เดี๋ยวน้องเอ้ย อะไรอะ พ่อมา หนูพ่อมาแล้วเร็วพ่อมา ไอหมอนี่ ไอหมอนี่มันโดดอยู่บน นู่นพ่อมันเดินมาแล้วเราต้องรีบไปโอ้ยสั่นสั่นสั่น สั่นสั่นสั่น อันไหน อีกทั้งนั้นเราวิ่งไปได้เลยปะ ไม่ได้ ถ้าวิ่งไปเลยนี่ขิดนะเนี่ยมันวิ่งตามทัน หรือว่าเราอาจจะต้องใช้น้องล่อจริงๆวะคุณผู้ชม ผมว่าเดี๋ยวผมลอง ทันหรือเปล่านะ จะทันหรือเปล่า ปึ๊บหนูขึ้นมาข้างบน ปึ๊บ ตามมาด้วยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เท่านั้น เดี๋ยวนี้เท่านั้นวิ่ง วิ่งเร็ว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  เร็ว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 ก่อนที่มันจะเห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาน้อง เดี๋ยว โอ้ my god ไม่สู้มัน โอ้ my god แล้วน้องมุยของเรา
Moi, Ibaki!
โอ้โห ตายแล้วคุณผู้ชม เรา เสียน้องมุยไปว่ะ เอ้ยน้อง หินนะมาพังอะไรตอนนี้ล่ะฮัลโหล ร้อยวันพันปีไม่พังมาพังตอนกูเดินผ่าน เกิดแต่กับกู แม่เจ้าฮัลโหล ผมว่าเราจะต้องช่วยน้องได้ครับจังหวะนี้น้องอีโลเราโลกจัดเลยนะคุณผู้ชมไม่ใช่น้องอีโลน้องลานะ น้องวิ่งไวมากคุณผู้ชมตอนนี้น้องใจร้อนจัด เอาแล้วผมสำหรับ part นี้ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่สำหรับ part หน้าครับผม See you again next day goodbye เป็นไงตัดจบแบบละครไทยดิ